อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเห็นบรรยากาศจากต้นคลิปไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากถ่ายไม่ได้คนเยอะมาก วันนี้ขอเป็น Santa Claus มาหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาแกะของที่ได้มากันนะคะ เป็น อี พี แรกนะคะที่อยู่ฮ่องกงนะคะ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามาได้อะไรมาบ้าง ชิ้นแรกเลยนะคะ จะเป็น Yummy Bear Watermelon นะคะ เป็นรุ่นที่ออกมาเป็นเกี่ยวกับ season ของ Holiday นะคะ แล้วเฟยก็อยากได้มาก คือแบบไปตามหาถามตามร้านใน ไอ จี ที่อยู่ในฮ่องกง คือเขาก็บอกหมดหมดหมดแล้วบังเอิญมาเจอร้านหนึ่งขายนะคะเดี๋ยวเฟยจะมารีวิวแยกคลิปให้ดูกันนะคะ ชิ้นต่อไปที่ได้มานะคะ จะได้ฟรีมาแหละ นี่เลยเป็นไอติมของคีบรูรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งเมืองไทยยังไม่มีขายนะคะ แต่ว่าเฟยก็ได้มาแล้ว เป็นคนแรกในเมืองไทยเลยนะคะ ดีใจมากๆเลย ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นนี่เลย เจ้าของยูเมโนะให้เฟมานะคะ ก็เป็น sheep นะคะ คือเป็นแกะนะคะ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มีขายนะคะ แต่เป็นเพียงแค่ sample เท่านั้น เฟก็มีอีกแล้ว มีคนแรกในเมืองไทยอีก นี่นะคะ เป็นแกะถือสตรอเบอรี่ เป็นสีม่วงนะคะ และอันสุดท้ายที่เฟได้มาก็ได้ฟรีอีกเหมือนกันนะคะ จะเป็นคีบรุนะคะ เป็น Santa Claus Bread ค่ะ เฮ้ย น่ารักมากๆเลย คือก่อนที่จะมาฮ่องกงเฟมีเล็งเอาไว้ว่าอยากได้ชิ้นนี้แล้วบังเอิญเขาอยู่ไหม <laughs> โอเค slow นะคะ slow มากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นคนแรกในเมืองไทยอีกเหมือนกันนะ คือแบบดีๆอ่ะ แกะดูดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยแกะ แสงมืดขออภัยนะคะ เพราะว่าถ้าจะเปรียบเทียบจากตอนอยู่บ้านนี่คือแสงสว่างมาก หน้ามีความขาวใสนะคะ ตอนนี้ก็เลยหน้าดำ มีแต่สิว <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เฟยได้มาเพียงแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะ เพราะว่าเรายังมีเวลาอีกต้องสามหรือสี่วันให้ช็อปนะคะ เดี๋ยวเงินหมดซะก่อนเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามและอย่าลืมกด subscribe ให้เฟยนะคะ ก็กิจกรรมมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ โอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ มีความสุขมากๆในวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะ